ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะคะโพสต์ใน Truth Social ค่ะเขาเรียกประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียบอกว่าบ้าไปแล้ว หลังจากที่กองทัพมอสโกยิงโดรนและขีปนาวุธรวมมากกว่า สามร้อยหกสิบเจ็ด ลูกเข้าไปในยูเครน ซึ่งนี่คือจำนวนที่สูงที่สุดในคืนเดียว ถล่มหลายพื้นที่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์มาจนถึงวันอาทิตย์ และมีเหตุทำให้ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง คน ซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงเด็กแล้วก็วัยรุ่น สาม คน มีรายงานคนเจ็บอีกหลายสิบคนค่ะ ถือว่าเป็นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่าทรัมป์จะเคยแสดงความชื่นชมปูตินในอดีต แต่ว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้นำสหรัฐก็เริ่มแสดงความไม่พอใจมากขึ้นนะคะ ต่อท่าทีของรัฐบาลมอสโก ในกระบวนการเจรจาหยุดยิงกับยูเครนที่ยังคงชะงักงัน โดยถ้อยแถลงดังกล่าวของประธานาธิบดีทรัมป์มีขึ้นหลังจากเขาเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบิน Air Force One ค่ะซึ่งจังหวะนั้นทรัมป์บอกว่าเขาไม่พอใจกับสิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินกำลังทำ เขากำลังเข่นฆ่าผู้คนมากมาย และผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ผมรู้จักเขามานานแล้ว และเราก็เข้ากันได้ดีเสมอ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังยิงจรวดใส่เมืองต่างๆ แล้วก็ฆ่าผู้คน ผมไม่ชอบเลยจริงๆ ฟังเสียงทรัมป์พูดณตอนนั้นค่ะ
People, I don't know what's wrong with him. What the hell happened to him, right? He's killing a lot of people. I'm not happy about that. And I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
ทีนี้อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายจับตาก็คือว่าแล้วอย่างนี้สหรัฐอเมริกาจะมีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในคำถามที่ผู้สื่อข่าวถามกับทรัมป์ปรากฏว่าทรัมป์ตอบว่าแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐก็เคยขู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะดำเนินการลงโทษทางเศรษฐกิจกับรัสเซีย แต่ว่ามาจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรอะไรกับรัฐบาลมอสโก ซึ่งถ้อยแถลงนี้ ขัดกับคำพูดของมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ที่กล่าวต่อสภาคองเกรสเมื่อต้นสัปดาห์นะคะ
Vladimir Putin woke up this morning. He had the same set of sanctions on him that he's always had since the beginning of this conflict.
รัฐมนตรี ต่างประเทศบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เชื่อว่า
And Ukraine was still getting armaments and shipments from us and from our allies.
ถ้าตอนนี้เริ่มขู่
And the European Union is about to impose additional sanctions.
ใช้มาตรการ คว่ำบาตรรัสเซียจะหยุดพูดคุยทันที
And the U S is looking for no Patriot batteries to be able to transfer from other NATO
โดยท รัมป์กับปูตินเพิ่งจะพูด คุยทางโทรศัพท์หารือกันเป็นเวลา สอง ชั่วโมง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม โดยทรัมป์ระบุหลังการพูดคุยนะคะว่ามอสโกกับเคียฟจะเริ่มต้นการเจรจาหยุดยิงในทันที ในขณะที่ประธานาธิบดีปูตินเองไม่ได้ให้คำมั่นใดๆที่จะยุติสงครามที่ดำเนินมายาวนานกว่า สาม ปี โดยเสนอแผนแบบที่หลายฝ่ายเรียกได้ว่ายังคลุมเครือนะคะ บอกว่ารัสเซียยินดีจะทำงานร่วมกับยูเครนเพื่อจัดทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยสนธิสัญญาสันติภาพในอนาคต สำหรับการโจมตีของรัสเซียถล่มยูเครนในครั้งนี้ยังเกิดขึ้นในขณะที่สองประเทศเสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนเชลยสงครามครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นชอบแลกเปลี่ยนเชลยสงครามที่ประกอบไปด้วยทหารและพลเรือนรวมฝ่ายละ หนึ่งพัน คน ภายใต้ข้อตกลงจากการเจรจาที่นครอิสตันบูลของตุรกีเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ผู้นำของยูเครนนะคะบอกว่าถ้าไม่มีแรงกดดันที่แท้จริงไปถึงปูตินความโหดร้ายแบบนี้ก็จะยังไม่ยุติพร้อมกับเรียกร้องให้สหรัฐออกมาประณามการโจมตีของรัสเซีย โดยเซเลนสกี้โพสต์ในเทเลแกรมค่ะว่าความเงียบของอเมริกาและความเงียบของประเทศอื่นๆยิ่งส่งเสริมให้ปูตินกล้าลงมือพร้อมกับย้ำว่าการโจมตีแบบก่อการร้ายของรัสเซียในแต่ละครั้งถือว่าเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะออกมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซียแล้วและสุดท้ายสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะพูดว่าไม่ชอบพูดว่าปูตินบ้าไปแล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือแล้วมาตรการคว่ำบาตรมาตรการที่จะกดดันให้รัสเซีย ต้องขึ้นโต๊ะเจรจากับยูเครนมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ค่ะ